อดีตนายกเทศบาลนครนครราชสีมาก็เดินเท้าพบปะผู้ประกอบการค้าซึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายจีนในละแวกเขตเมืองโคราชพร้อมกับมอบส้มมงคลนะครับอวยพรเนื่องในโอกาสวันเทศกาลตรุษจีนครับ บรรยากาศวันจ่ายเทศกาลตรุษจีนก็พบประชาชนนะครับทยอยเดินทางมาจับจ่ายซื้อของไหว้เช่นกระดาษไหว้ขนมไหว้ของคาวและของหวานที่ตลาดใหม่แม่กิมเฮงเขตเทศบาลนครนครราชสีมากันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปีนี้ของไหว้ต่างๆยังไม่ปรับขึ้นราคาหรือขายในราคาเดิมครับโดยเฉพาะหัวหมูขายหัวละห้าร้อยบาทไก่ต้มสองร้อยห้าสิบบาทมีเพียงเป็ดพะโล้นะครับจากเดิมขายตัวละสามร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าปีนี้เพิ่มราคาเป็นสามร้อยแปดสิบบาท ส่วนร้านขนมไหว้เจ้าชนิดต่างๆบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็ยังขายราคาเดิมนะครับไม่ได้ขึ้นราคาแล้วก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องยอมแบกรับภาระต้นทุนราคาน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นจากเดิมกิโลกรัมละยี่สิบสองบาทขึ้นเป็นสามสิบบาทนอกจากนี้ผลไม้ต่างๆนั้นก็ยังไม่ได้ขึ้นราคา ส่วนประทัดกระดาษไหว้ธูปเทียนและอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพิธีส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ตามความเชื่อก็ได้ปรับขึ้นมาเล็กน้อยก่อนหน้านี้ ขณะเดียวกันนายสุรวุฒิเชิดชัยอดีตนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาพร้อมด้วยนายสหพลกาญจนเวนิชกรรมการหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาและผู้แทนภาคเอกชนได้เดินเท้าพบปะผู้ประกอบการค้าซึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายจีนในละแวกเขตเมืองโคราชพร้อมกับมอบส้มมงคลนะครับอวยพรเนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีนโดยระหว่างการมอบส้มมงคลทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ให้และก็ฝ่ายผู้รับนั้นก็ได้มีการอวยพรขอให้โชคดีร่ำรวยซึ่งกันและกันครับ
ครับก่อนอื่นต้องต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ที่ให้การต้อนรับนะครับ แล้วก็ในส่วนของผมเองนะครับก็ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ได้ให้พรให้ถึงให้พรผมนะครับ แล้วก็ส่วนเราเองก็เดินมาเพื่อที่จะขอให้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่โคราชนะครับ ขอให้ซีเจยูอีที่นี่หัวชัยครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะครับ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ขอให้เป็นที่พึ่งของลูกหลานตลอดไปครับผมดีครับดีครับบรรยากาศดีครับส่วนใหญ่ก็จะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เราเองก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ แล้วก็บางคนก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับ บางคนก็เป็นน้องนุ่งนะครับ ได้มีโอกาสเจอกันครับ ก็ดีใจนะครับว่าเห็นส่วนใหญ่สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ลูกหลานนะครับเติบโตนะครับ มาทำการค้าแทนมากมายนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนๆหรือน้องนุ่งในพื้นที่ครับผมใช่ครับวันนี้เอาส้มมาคือจริงๆต้องเรียนนะว่าส้มนี่คือว่าเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมไทยจีนนะครับ ที่ยั่งยืนมาอยู่นะครับ ผมเองก็ลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็อยากจะสืบสานประเพณีนะครับ แล้วก็คงไว้ซึ่งสิ่งดีงามนะครับของเรานะครับ แล้วก็แน่นอนครับเรื่องใหญ่ที่สุดก็คือทำให้วัฒนธรรมครอบครัว ความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในโคราชนะครับได้รับการสานต่อยั่งยืนแล้วให้ลูกหลานได้มีโอกาสเห็นนะครับแล้วก็จะได้ดำเนินการต่อเนื่องจากพวกเราต่อไปครับก็เชนเจียอยู่อีกที่นี่เขาใช้นะครับที่แล้วก็ส่วนของผมเองอยากมองนะครับว่าอยากให้ค้าขายร่ำรวยนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราลูกหลานนะครับดีใจมีกำลังใจนะครับที่จะทำมาค้าขายต่อไปครับผม
ทั้งนี้การมอบส้มในวันตรุษจีนถือเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานสำหรับการไปเจียหมายถึงการไหว้ขอพรแก่ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนะครับด้วยการนำส้มไปมอบให้เนื่องจากส้มเป็นผลไม้มงคลตามความเชื่อของชาวจีนเพราะมีผิวสีเหลืองเหมือนทองและคำว่าส้มในภาษาจีนก็หมายถึงความสุขหรือโชคลาภนั่นเองฉะนั้นการให้ส้มไปก็เปรียบเสมือนการนำความสุขไปให้ครับ